วิธีสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับคนไม่เคยลงทะเบียนแอปเป๋าตังมาก่อนนะครับ ก็คือคนใหม่นั่นเอง วิธีสมัครแอปเป๋าตังสำหรับคนใหม่นะก็คือวิธีในคลิปนี้เนี่ย คุณเป็นคนใหม่ที่ไม่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อนเลยนะครับ สามารถทำตามในคลิปนี้นะครับ ผมทำจริงแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าไปแต่ละอันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่แอปเป๋าตังมาบอกกันนะครับ โอเคสำหรับในแอปเป๋าตังเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็จะอัดคลิปเป็นวิดีโอทำจริงให้กับคุณดูนะครับ แต่ว่ามันตอนนี้เนี่ยแอปเป๋าตังเขาอัด หน้าจอไม่ได้นะครับอ่ะโอเค ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับอ่าแต่เขาทำวิธีเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเดี๋ยวผมจะเอาวิธีมาฝากคุณละกัน ซึ่งเหมือนกันครับ เหมือนกับผมพาคุณไปทำเลย วิธีมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณสบายใจได้ครับ คุณดูคลิปนี้จบก็เหมือนกับคุณดูผมสอนทำที่ผมเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้นะครับ อ่าโอเคมาดูกัน สำหรับแอปเป๋าตังในที่นี้เนี่ยอันนี้เนี่ยคือวิธีการลงทะเบียนครับแอปเป๋าตังสำหรับ ประชาชนนะครับที่ไม่เคยสมัครใช้งานนะครับ อันนี้เนี่ยคลิปนี้ตรงนี้จะเป็นเรื่องนี้เป็นหลักเลยสำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้นะ อ่าโอเคสำหรับการลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยอันดับแรกครับคุณจะต้องมีแอปพลิเคชันเป๋าตังในเครื่องมือถือของคุณก่อนนะระบบของคุณครับคุณจะต้องมีเอาไว้ ไม่ว่าคุณจะเป็น Android คุณก็ต้องมี Play Store นะครับและทำการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังถ้าคุณเป็น iOS ก็ต้องมี App Store นะครับเพื่อดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะเนี่ยจะเป็นหน้าจอของระบบ ถ้าคุณเป็น App Store ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ ผู้สังเกตนะเขาจะเขียน get เห็นไหม ถ้าคุณเป็นในส่วนของทาง Google Play ก็อาจจะเป็นติดตั้งหรือลงทะเบียนหรือแบบนี้ครับก็ให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย พอติดตั้งเสร็จมันจะมีคำว่าเปิด กับถอนการติดตั้งนะ กดเปิดก็คือเปิดได้เลย หรือคุณจะไปเปิดในแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องมือถือคุณก็ได้ แล้วเปิดเป๋าตังขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบเขาจะพาคุณมาสู่หน้านี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีหน้าเป๋าตังก็คือหน้าแม่บอกว่าอันนี้คือเป๋าตังเวอร์ชันเท่าไหร่ก่อนนะครับ ก่อนจะมาหน้านี้ แล้วก็จะมาหน้านี้เลยปุ๊บแอปเป๋าตังเนี่ยรวมสิทธิ์เพื่อคนไทยและบริการทางการเงินเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ย หน้าที่ของคุณก็กดถัดไปตรงนี้ เมื่อกดถัดไปเสร็จครับ ระบบจะพามาสู่ขั้นตอนการสมัครแอปเป๋าตังตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นการบอกครับว่าคุณเนี่ยต้องปิด Wi-Fi ก่อนนะ นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ Wi-Fi คุณจะไม่สามารถสมัครแอปเป๋าตังได้ดังนั้นคุณต้องมีเน็ตมือถือด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณมีแอปเป๋าตังคุณต้องมีเน็ตมือถือ แล้วระบุเบอร์มือถือ และข้อมูลบัตรประชาชน นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ หากคุณ ไม่มีนะครับเบอร์มือถือและไม่มีข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ย จะสมัครไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องเตรียมครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ นะเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ แล้วก็เบอร์มือถือครับที่เป็นชื่อของคุณนะครับ นะ เพื่อแบบเวลาทำธุรกรรมเราจะได้ไม่มีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยเป็น เบอร์มือถือแล้วข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประชาชนนะเมื่อพร้อมแล้วก็กด ถัดไปด้านล่างนะครับ พอกดถัดไปเสร็จระบบจะพามาหน้านี้นะครับคือหน้านี้เนี่ยเขาเป็นการเน้นย้ำ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้ทำการปิด Wi-Fi ก่อนนะครับเพราะว่าห้ามใช้ Wi-Fi นะโอเคถ้ากดถัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้ต่อ นะครับซึ่งหน้านี้ผมเจอมาหมดแล้วเขาก็จะให้อ่านรายละเอียดครับคุณก็อ่านก่อนนะครับ ธนาคารใส่ใจและให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยทำธุรกรรมของท่านธนาคารมีความจำเป็นต้องเก็บข้อมูลรวบรวมการใช้ข้อมูล เปิดเผยข้อมูลชีวภาพได้แก่ภาพจำลองใบหน้าของท่านเพื่อใช้ในการพิสูจน์ยืนยันตนของท่านเทคโนโลยีเพื่อจำใบหน้า คือเรื่องเพราะว่าเดี๋ยวนี้แอปเป๋าตังเป็นเกี่ยวกับการเงินเขาก็ต้องปลอดภัยมากขึ้นนะครับ กว่าเดิมเยอะมันเหมือนกับแอปธนาคารไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีฝากเงินมีละออมเงินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ หากไม่ได้ยินยอมท่านจะสามารถใช้บริการต้องพิสูจน์ยืนยันตนด้วยจำลองใบหน้าด้วยนะครับก็สามารถกดได้ทุกอย่าง เมื่อคุณกดเสร็จแล้วกดยินยอมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นติ๊กถูกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะแล้วพอกดปุ๊บมันก็จะกดยืนยันติ๊กถูกจะเป็นอย่างนี้ เมื่อกดยินยอมก็จะติ๊กถูกเป็นสีน้ำเงินนี้แล้วคุณก็กด ยืนยันตรงนี้นะครับขั้นตอนก็ทำละเอียดมากซึ่งของจริงก็เป็นอย่างนี้เมื่อกดยินยอมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาครับว่า ข้าพเจ้าในฐานะเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ ที่ใช้ในการลงทะเบียนใช้งานแอปเป๋าตังหรือบริการต่างๆแอปเป๋าตังขอให้ยินยอมบริการ เครือข่ายหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่นะเปิดเผยหมายเลขโทรศัพท์นะที่ใช้ในการลงทะเบียนให้แก่ผู้ใช้นะครับทั้งนี้เพื่อวัตถุประสงค์นะครับต่างๆเพื่อวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบและยืนยันตัวตนของข้าพเจ้าในการลงทะเบียนหรือเมื่อมีการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้คุณก็กด ยินยอมครับ เมื่อกดยินยอมแล้วเขาก็จะพามาหน้าต่อไปนะครับ เป็นหน้านี้ คืออันนี้เนี่ยเป็น หน้าที่คุณต้องกรอกข้อมูลละ หน้านี้สำคัญมากนะครับ คุณต้องกรอกให้ถูกต้องเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเสียเวลาถ้าคุณเนี่ยตรงนี้กดเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วกดเบอร์มือถือที่ใช้ในบนอุปกรณ์นี้ใส่เข้าไปพิมพ์เข้าไปในช่องนี้หรือกดตรงนี้สามารถถ่ายภาพบัตรประชาชนได้กดปุ๊บมันก็จะเข้าไปถ่ายภาพบัตรประชาชนของคุณนะครับ อ่า พอคุณใส่เลขบัตรประชาชนกับเบอร์มือถือแล้วนะครับเนี่ยตามนี้นี่คือตัวอย่างนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเลขที่เขาทำเป็นตัวอย่างใส่ให้เรียบร้อยช่องนี้แล้วกด ถัดไป นะครับเมื่อกดถัดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบเนี่ย เบอร์มือถือตรงนี้เห็นไหม คือตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะคุณสามารถกดเป็นกล้องได้นะแล้วมันก็จะเป็นถ่ายกล้อง มันจะเป็นภาพถ่ายกล้องนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าให้คร่าวๆมันจะเป็นกล้องสมมติมือถืออย่างนี้แล้วมันจะเป็น มีแถบตรงนี้นะครับที่มีรูปบัตรประชาชนนะครับ มีข้อมูลต่างๆเนี่ยคุณ เดี๋ยว คือสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะให้คุณทาบบัตรประชาชนตรงกับรูปภาพเลยแล้วก็มันจะตรงเป๊ะอย่างตรงนี้มันจะมี อ่าเดี๋ยวตรงนี้คือบัตรประชาชนใช่ไหมแล้วนี่คือหน้าเรา บัตรประชาชนนี่คือหน้าเรา นี่คือตาคุดนะครับอ่าโอเค เขาจะให้วางตำแหน่งหน้าคุณกับตาคุดให้ตรงกันปุ๊บแล้วกดถ่ายรูปปุ๊บมันก็จะใส่กรอกบัตรประชาชนให้คุณอัตโนมัติแต่อย่าลืมนะครับเพื่อกรอกตามนี้เสร็จเนี่ยคุณต้องเช็คด้วยว่าเลขบัตรประชาชนคุณกรอกได้ถูกต้องหรือเปล่า นะครับจากนั้นเนี่ยก็กด เบอร์มือถือที่ใช้ในอุปกรณ์นี้นะครับใส่ให้ถูกต้องแล้วเมื่อกดถัดไปเสร็จปุ๊บ เขาจะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์มือถือถึงผมถึงบอกไงว่าใช้เบอร์มือถือของคุณ จะดีที่สุดนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเก้าเก้าแปดแปดลงด้วยเก้าเก้าแปดแปดนี่เขาก็จะลงท้ายในเก้าเก้าแปดแปดแล้ว แล้วเขาก็จะส่ง โอ ที พี นะครับรหัสความปลอดภัยที่เป็น one time password หรือรหัสที่ใช้เพียงครั้งเดียวนะครับซึ่งอ่ะ ก็มันปุ๊บคุณก็ดูครับมือถือเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาติ้งที่มือถือของคุณคุณก็กรอกเข้าไปครับรหัส one time password อันนี้เขาจะบอก สี่ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ใช่ไหมคุณก็กรอกไปซึ่ง one time password one time แปลว่าหนึ่งครั้ง password แปลว่ารหัสผ่าน one time password แปลว่ารหัสผ่านที่ใช้ครั้งเดียวนั้นคุณไม่ต้องกังวลครับว่าสมมุติว่าคนมาเห็นมือถือคุณเนี่ยเขาเห็นรหัสตรงนี้แล้วเขาจะกรอกอีกรอบนึงเพื่อเข้าไม่ได้ กรอกได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเป็น one time password แล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณมีการเข้าสู่ระบบตรงส่วนนี้นั่นเอง นะครับโอเค นี่ก็คือ ก็ต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับเมื่อกรอกถูกต้องทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยระบบเขาก็จะขึ้นมานะครับให้คุณกรอกรายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับ เอาเอาส่วนแรกก่อนนะ เราโฟกัสตรงจุดนี้ก่อน โฟกัสจุดตรงนี้เดี๋ยว จุดนี้นะครับข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ย ตรงนี้ตรง ในส่วนของข้อมูลบัตรประชาชนตรงหน้านี้นะครับ ให้คุณกรอกครับรหัสหลังบัตรประชาชน ให้ถูกต้อง ซูมให้ดู รหัสหลังบัตรประชาชนเนี่ย เขาจะอยู่หลังบัตรประชาชนครับมีอักษรภาษาอังกฤษ นะแล้วก็มีเป็นตัวเลขนะครับอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยสองตัวแล้วก็เป็นตัวเลขหมดเลยคุณต้องกรอกให้ถูกต้องตามตรงนี้นะกรอกเข้าไปครับ ในรหัสหลังบัตรประชาชนจากนั้นเนี่ยก็จะมีการระบุเลข ระบุข้อมูลตามบัตรประชาชนตรงนี้กรอกให้ถูกต้องนะครับก็คือมีชื่อ นะ คำนำหน้าชื่อนะครับชื่อภาษาไทยถ้าชื่อกลางภาษาไทยก็มีก็ใส่ด้วยชื่อแล้วก็ใส่นามสกุลภาษาไทยใส่ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อกลางถ้ามีก็ใส่นามสกุลภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด นะครับตรงนี้ เมื่อคุณใส่ขั้นตอนครบทุกอย่างแล้วเนี่ย ตัวอย่างของการใส่ครับคือหน้าถัดไปตรงนี้นี่คือหน้าที่เขาใส่แล้ว หน้านี้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าเมื่อมีการใส่ครับรหัสนะตัวภาษาภาษาอังกฤษแล้วที่เหลือเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ ชื่อชื่อกลางอันนี้เขาใส่ครบเลยชื่อภาษาอังกฤษอะไรครบหมดนะครับ เพศอะไร วันเดือนปีเกิดอะไรนะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นผมให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่คือการกรอกรหัสหลังบัตรประชาชนที่ถูกต้องนะครับ เอ็ม อี เห็นไหมเป็นอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวเลขหมดเลยปุ๊บคุณกรอกตามนี้นะ โอเคแต่อันนี้ดูตามบัตรประชาชนนะไม่ใช่กรอกตามเลขอันนี้นะกรอกตามเลขหลังบัตรประชาชนที่เป็นรหัสหลังบัตรประชาชนของคุณเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ โอเคเลขบัตรประชาชนเนี่ยก็อันนี้ของตัวอย่างเขา จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปในส่วนของหน้าจอถัดไปนะครับ เมื่อตรงนี้นะกดถัดไปใช่ไหม เมื่อคุณกดถัดไปเสร็จแล้วนะครับ ระบบเนี่ย เขาก็จะเป็นการสแกนใบหน้า คุณเนี่ยก็ต้องเตรียมการสแกนใบหน้าครับสำหรับการใช้การยืนยันตนตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้งานนะครับ ก็คือคุณเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคืออยู่ในที่ที่มีแสงเหมาะสมไม่จ้าหรือมืดเกินไป ขยับใบหน้าให้ตรงกรอบจนกรอบเป็นสีเขียว พยายามลืมตาให้สว่าง ต้องเห็นตาหูจมูกปากชัดเจนไม่สวมแว่นหน้ากากอนามัย นะ นะเมื่อทุกอย่างตรงนี้ถูกต้องแล้วคุณกดสแกนใบหน้านะครับ เมื่อพร้อมแล้วหาในที่ที่แสงสว่างเห็นหน้าคุณจะชัดกดสแกนใบหน้า จากนั้นครับระบบเขาจะทำการสแกนใบหน้าของคุณครับ คุณก็ขยับหน้าของคุณเนี่ย เนี่ยสมมติเป็นหน้าของคุณนะ ขยับให้อยู่ในกรอบตามนี้เลย นะครับเนี่ยตามนี้ ตามภาพที่เขาวาดเลย หน้าอยู่ในกรอบ หน้าคุณก็ต้องอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ เมื่ออยู่ในกรอบเนี่ยเขาก็จะให้บางทีมีให้กระพริบตา มีขยิบตาที่ผมลองทำดูนะครับ อ่ะก็ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับพริบตาหลับตาดูหรืออะไรอย่างเงี้ย ขยับหน้าซ้ายขวา แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่คือในส่วนของตรงนี้ครับ นี่คือการเตรียมสแกนใบหน้า เมื่อคุณจบในส่วนของขั้นตอนของการสแกนใบหน้านะครับ ก็ให้ทำการ สแกนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะไปในส่วนของหน้าตรงนี้เลยก็คือการตั้งรหัสพินนะ บางคนเนี่ยยังไปนั่งรหัสพินไม่ได้นะครับ เนื่องด้วยอาจจะมีปัญหานะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปทำการ ทำแอปไทยดีด้วยนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมก่อนจะไปเนี่ยในส่วนของตรงนี้เราพูดกันถึงแอปไทยดีกันก่อนเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวงงเดี๋ยวบางคนติด ติดนะครับไปต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปต่อไม่ได้ในส่วนของหน้าสแกนหน้าตรงนี้คุณต้องไปทำในแอปไทยดีครับ วิธีการทำในแอปไทยดีเนี่ยคือคุณต้อง ระบุนะครับในรายละเอียดนะครับว่าเนี่ยระบุข้อมูลด้วยแอปไทยดีตรงเนี้ย นะครับในกรณีที่บางทีมันมีปัญหานะครับ สามารถกดระบุข้อมูลที่แอปไทยดีได้ แล้วก็เข้าไปที่แอปไทยดีนะครับ แล้วก็ต้องกรอกรหัส ที่แอปไทยดีของคุณนะครับ ให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยก็กด ยินยอมการยืนยันตัวตนนะครับ เขาเป็นการยืนยันตัวตนตัวคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนจริงนะครับ นะแล้วก็ระบุรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กำลังตรวจสอบข้อมูล นะครับเขาก็จะขึ้นมาว่า ยืนยันข้อมูลบัตรประชาชนให้กดยืนยันตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาครับว่าชื่อตามนี้แล้วคุณก็กดยืนยันข้อมูลอันนี้คือไทยดีนะครับในกรณีที่คุณเนี่ยอาจจะสแกนใบหน้าอะไรบัตรประชาชนเนี่ยไม่ได้นะครับก็ทำตามนี้ เป็นการจะช่วย นะครับอ่าโอเคเมื่อทำไทยดีแล้วแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านสแกนใบหน้าผ่านอะไรมันต่อมันก็จะมาหน้าให้ตั้งพินเลยนะครับโอเค อ่ะตั้งรหัสพินเนี่ย คุณสามารถตั้งรหัสพินอะไรก็ได้นะครับแต่เอาปลอดภัย นะครับเป็นรหัสหกหลักนะครับเป็นเลขอะไรก็ได้นะหกตัวนะครับคุณตั้งแต่ต้องตั้งเหมือนกันสองครั้งนะครับรหัสนี้เนี่ยจะใช้ทุกครั้งที่คุณเปิดแอปเป๋าตังบอกอีกทีครับรหัสนี้จะใช้ทุกครั้งที่คุณเปิดเข้าไปในแอปเป๋าตัง นะครับคุณเปิดแอปเป๋าตังเมื่อไหร่เนี่ยรหัสพินตรงนี้จะถูก ต้องเข้ามาใช้ เมื่อนั้นทุกครั้ง ดังนั้นครับคุณต้องกรอกรหัสพินตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับหกตัวนะกดเข้าไปเมื่อคุณกดพินหนึ่งครั้งแล้วก็กดพินยืนยันตั้งรหัสพินอีกครั้งหนึ่ง นะนี่ยืนยันรหัสพิน เมื่อคุณยืนยันสองรอบแล้วนะครับเนี่ยตรงในส่วนของหน้านี้เขาจะให้กรอกสองครั้ง กรอกกรอกหนึ่งครั้งที่หน้านี้นะครับ นะแล้วก็กรอกสองครั้งที่หน้านี้ โอเคเมื่อกรอกรหัส ไปเรียบร้อยนะครับรหัสพินของคุณหกหลักเรียบร้อยแล้ว ระบบเนี่ยจะพามาหน้าตรงนี้ครับข้อตกลงการตรงนี้เนี่ยให้เห็นชัด คือเขาจะมาหน้านี้ก่อนคือหน้าข้อตกลงนะครับซึ่งหน้าที่คุณเลื่อนลงด้านล่าง เลื่อนหน้าจอลงด้านล่างนะครับไถลงมาปุ๊บจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ ข้อตกลงการใช้งานเป๋าตังแล้วคุณกดยอมรับเงื่อนไขบริการนะพอกดยอมรับมันก็จะเป็นอย่างนี้ยอมรับก็จะเป็นสีฟ้า แล้วกดตกลง เมื่อกดตกลงเสร็จให้คุณใส่รหัสพินที่คุณตั้งเมื่อกี้เลย นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณตั้งสองทีเนี่ยใส่อันเมื่อกี้นะครับ สมมุติ <laughs> สมมุติว่าตั้งแต่อย่าตั้งนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะไม่ควรตั้งนะครับแต่ถ้าคุณตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยคุณก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไป แต่ไม่ควรตั้งแบบนี้อันนี้มันคือพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับก็กดเข้าไปคึบ แล้วก็ไม่ควรตั้งอะไรที่มันแบบคนอื่นเขาจะรู้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันสำคัญนะแอปเป๋าตัง นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเปิดใช้งานไบโอเมตริกนะครับสแกนหน้านะครับสามารถกดข้ามได้นะครับตรงนี้ก็สามารถข้ามได้หรือจะเปิดใช้งานระบบสแกนนิ้วอะไรก็ได้นะตรงนี้เนี่ยเราสแกนนิ้วเมื่อกี้สแกนหน้าสแกนไปแล้วอันนี้คือสแกนนิ้วมืออันนี้ข้ามไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดถ้าคุณอยากจะใช้สแกนนิ้วก็จัดไปกดเปิดใช้งานแล้วก็ทำการขั้นตอนเลยนะครับสแกนนิ้วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย จริงๆคุณทำเสร็จมันก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้เพิ่มเติม เมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกรอกยังไม่หมดนะ เมื่อคุณ โอเคเมื่อกดข้ามปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้ต่อโอเค ผมจำได้ละที่ผม สมัครโอเคตรงนี้เนี่ยเขาคือมีความยินยอมให้เราพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะครับตอนนี้เป็นการให้คุณอ่านเงื่อนไขง่ายๆตรงนี้ไม่มีอะไรก็กดยินยอมตรงเหล่านี้ไปแล้วก็กดยืนยันข้างล่างนะครับเนี่ย ก็ตามขั้นตอนเลยง่ายๆกดยินยอมยืนยัน นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับง่ายๆ อันนี้อันนี้เขาเป็นเขาจะเขียนจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะเขาจะเขียนว่าการยินยอมความพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นแก่ท่านอันนี้การยินยอมให้เรานำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการนะครับก็เหมือนเดิมก็กดยินยอมกับยืนยัน กดไปครับ ยินยอม กับยืนยัน โอเคเมื่อยินยอมกับยืนยันเสร็จแล้วนะครับอันนี้เขาก็จะขึ้นอีกความยินยอมให้กลุ่มธุรกิจทางการเงินเนี่ยตรงนี้อ่านให้ดีนะนี่คือหัวข้อเขา ไม่ยินยอมก็ได้นะครับ นะแต่ก็ยินยอมไปดีกว่า <laughs> โอเคก็กดยินยอมแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมข้างล่างนี่ครับ ยินยอมยืนยัน ปุ๊บกดเสร็จปุ๊บ ปุ๊บเขาก็จะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลนะครับอ่าอันนี้คือหน้าปกติเลยนะครับซึ่งหน้านี้ผมต้องบอกทุกท่านครับถ้าเกิดว่าคุณทำในขั้นตอนที่ผ่านมาเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมบอกเนี่ยไม่ผ่าน ตรงตรวจสอบยืนยันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม่ผ่านคุณก็ต้องทำการกรอกใหม่นะครับทำใหม่นะแล้วทำผ่านมันก็จะผ่านเลยนะครับก็จะขึ้นว่าผ่านนะซึ่งการจะขึ้นว่าผ่านเนี่ยเขาอันนี้เมื่อคุณกดมันจะขึ้นอย่างนี้กำลังแจ้งผลครับสถานะตรวจสอบล่าสุดครับแต่ถ้าอันนี้ไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดผ่านแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นี่ครับเขาก็เขียนว่าการสมัครใช้งานแอปเป๋าตังสำเร็จท่านสามารถเริ่มต้นเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้นะอันนี้คือสำเร็จเสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ หน้านี้เนี่ย หน้าที่สิบเก้าเนี่ย นะครับ คุณถือว่าสมัครแอปเป๋าตังสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ครับในกลุ่มของคนที่ไม่เคยใช้งานแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ ทั้งหมดเลยนะซึ่งวิธีนี้ได้ผลแน่นอนเพราะว่าผมทำตามมาแล้วนะผมสมัครให้ญาติของผมเนี่ยซึ่งใช้วิธีนี้เลยนะครับคุณสามารถทำตามวิธีนี้ตามตามขั้นตอนเหล่านี้เป๊ะๆทุกอันมันจะเป็นหน้านี้เป๊ะๆหมดเลยนะครับ แล้วก็ คุณก็จะสมัครแอปเป๋าตังได้อย่างแน่นอนสำหรับคนไม่เคยเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนะครับคุณก็จะถือว่าได้ใช้งานแอปเป๋าตังครั้งแรกเรียบร้อยครับโอเคอันนี้ก็คือมาฝากกันนะครับส่วนสำหรับกลุ่มที่เคยใช้แอปเป๋าตังมาแล้วนะครับกลุ่มคนเก่าเนี่ยคนเดิมที่มีแอปเป๋าตังอันนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับติดตามกันไว้โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ในกลุ่มนี้ก่อนนะครับ ก็พิมพ์บอกกันมาครับถ้าหากคุณสงสัยในส่วนไหนหรือต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ สำหรับนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม